ขอเชิญท่านผู้ชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตในการที่จะตอบคำถามท่านนิเวศนะครับ ในสินทรัพย์ทั้งหมดกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านของ Exim Bank เนี่ยสินเชื่อที่เราดูหนึ่งในสามนั้นเนี่ยคือกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านเป็นสินเชื่อที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านทั้งสิ้นนะครับ กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงไฟฟ้าไทยในลาวเป็นเงินที่ได้รับการสนับสนุนจาก Exim Bank นิคมอุตสาหกรรมของไทยในเวียดนามเป็นเงินที่ได้รับการสนับสนุนจาก Exim Bank รวมถึงโรงไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคด้วยนะครับ ในมุมของการพัฒนาเพื่อนบ้านเรามี เอ็ม โอ ยู ในการที่เข้าไป coaching นะครับไม่ว่าจะเป็น บี ซี อี แอล ของประเทศลาวนะครับรวมถึงการเข้าไปเป็น mentor ให้กับ วี ดี บี ก็คือเวียดนาม Development Bank นะครับของประเทศเวียดนามเราทำหน้าที่อีกหนึ่ง position ก็คือเป็น Regional Development Bank เทียบเคียงกับ เจ บิก แล้วก็ เอ ดี บี นะครับหลายๆครั้งเราเป็น Lead Arranger ในการที่จะสร้างตัวโครงการที่สามารถที่จะใช้เงินที่ไปสร้างพลังงานสะอาดได้ในภูมิภาคซึ่งก็สามารถทำ syndication กับ International Bank ที่อยู่ในภูมิภาคนี้เช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันตอบคำถามท่านสิทธิกรครับ เป็นหน้าที่ของผมเองครับเดี๋ยวผมจะกำชับให้ทางสาขาขอนแก่นนะครับเราเป็นธนาคารขนาดเล็กนะครับเอ่อเรามีสาขาที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยอาจจะไม่มากยังไม่ทั่วถึงในปีนี้เราจะมา revisit โมเดลของเราอีกครั้งหนึ่งในการที่จะเปิดสาขาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราจะใช้สาขาขอนแก่นเนี่ยเป็นแม่ข่ายในการที่จะเข้าไปบูรณาการกับสภาหอและก็สภาอุดในนครพนมรวมถึงจังหวัดต่างๆในภาคอีสานด้วยนะครับแล้วก็ขอรับกันบ้านที่อยากที่จะให้สร้างสินเชื่อหรือว่าโครงการที่เป็นโครงการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับเราทำมาหลายๆขบวนแล้วนะครับที่ดูแล เอส เอ็ม อี แต่ต้องกราบเรียนท่านสมาชิกก็คือเราดูแล เอส เอ็ม อี ที่เป็น Exporter เอส เอ็ม อี ที่อาจจะเป็นการโฟกัสที่อยู่ในตลาดภายในประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เป็นพันธกิจของ Exim Bank นะครับแต่ยังไงก็จะพยายามทำงานให้กว้างขึ้นและลึกขึ้นครับก็รับไปเป็นการบ้านครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ยังมีสมา